ให้คะแนนในใจไว้แล้วเด้อครับเด้อ ให้คะแนนในใจไว้หมู่ใดเป็นตะไดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับสิตรงกันกับคณะกรรมการตัดสินบอ นะครับกรรมการใส่คะแนนอีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณวัดสาโบสถ์ขอไต่พี่น้องอย่าฝ่าเมื่อเด้อ นะครับพี่น้องอย่าฝ่าเมื่อเมื่อแรกต้มมามากินกันได้หรอกครับบริมาเขา เออ <laughs> มนมนอย่าฝ่าเมื่อนั่นแหละ มนพาลูกไปกินข้าวอยู่บ้านคู่นั่นเด้อ ซีนซีนเหลือล้าหลายคนเลยว่าให้กินข้าวไปบ้านผมเลยเด้อ ผมขี้ข้าเทศซีนแหง <laughs> ให้ไปถามหาบ้านอาจารย์มะม่วนเด้อ คันบ่เห็นเจ้าของอยู่เพื่อนก็เฮ็ดกินแล้วโลด <laughs> พี่น้องจะฝ่าเมื่อครับเหลืออีกหนึ่งขบวนนะครับเหลือพี่น้องหมู่เจ็ดนะครับจับสลากในลำดับที่สุดท้าย นะครับหลังจากนั้นทุกขบวนสิฟ้อนนะครับผ่านหน้ากลางบ้านไปนะครับถนนกลางบ้านลงไปร่วมกันอยู่วัดสาโบสถ์ขอไต่อีกจุดหนึ่งนะครับกรรมการสิลงไป ร่วมคะแนนไปให้คะแนนอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่หัน ท่านผู้พีกำนันลงไปกินข้าวบ้านผมเลยเด้อ เออ จะฝ่าเมื่อไปกินข้าวแรกสักก่อนจังเมื่อ เออ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับมาเป็นกำลังใจพี่น้องบ้านขวาว นะครับมืออื่นมาเบิ้งบังไฟลานครับ มาเบิ้งบังไฟลาน บังไฟทอหาตอนนี้ลงทะเบียนไปเกือบสิบบังบังไฟทอหกบังไฟแสนทอหกเกือบสิบบังครับแล้วก็บังไฟลานอีกหนึ่งบัง นะครับ
รีบขอโปรดให้มาทาน พวกลูกหลานสิไปทางไม้ พวกลูกหลานสิไปทางไม้ ที่แม่ยายเฮือนหน้าสีของ ที่แม่ยายเฮือนหน้าสีของ ให้เฮือนสองเพิ่นของเพิ่นทา ให้เฮือนสองเพิ่นของเพิ่น เอามาสายาที่ยาเหนียว มาสายาที่ยาเหนียว เงินสิบเดียวบ่พอ คอยขอโทษอย่าว่าป้าจาน ขอโทษอย่าว่าป้าจาน คอยขอทานตามของตามเหตุ ขอทานตามของตาม บ่แม่นลีแม่นพูดแม่นเก่า บ่แม่นลีแม่นพูดแม่นเก่า คอยขอเอาเงินน้อยเงินแสน เงินประเทศจะได้เหลือทอง ประเภทเหลือไทยเหลือ ใจประสงค์ยังมาหาเจ้า มาหาเจ้า มาบอกเล่าของบุญกุศล มาบอกเล่าของบุญกุศล
แต่โบราณซอยสืบสารงานศิลป์ให้อยู่คงดำรงไว้ให้ถึงใจทุกทุกท่านสุขสำราญเด้อพ่อแม่ฟ้อนเขาคู่งามแท้ๆขอเชิญท่านรับชมขอเชิญท่านรับชมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวดสวดอีกแค่บาทครับ ผู้ใดสวดสวดถือรางวัลที่สองเด้อบันเดอร์ รางวัลที่หนึ่งมีผู้ถือแล้ว <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆไอ้สกีมไผ่นี่ ท่านประหลัดเออ ขอบคุณท่านประหลัด คนสวยนะครับเสิร์ฟไอศกรีมทีมงานประชาสัมพันธ์นำนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ
ลีลา โฟ โอโอละนอ ฟอนอ่อนอ่อน อ่อนซ้อน เอ แม่นว่าโนได้ฟังเสียงร้องทำนองมวนมวนเบิ่งกระบวนท่าฟ้อนสะอ่อนดีแม่นงามยกเอาตามฮีดเข้าของเขาโบราณซอยสืบสานหมอลำอยู่ตรง
จบด้วยหมอลำกรสมัยเก่าๆเฮา
ให้ถึงใจหนอละแม่นเธอนี้หมอลำดีเด้อแม่ฟ้อนของคู่งามแท้เห็นแล้วมวนหลายมวนหลายเห็นแล้วมวนหลาย
ทั้งมวลทั้งงาม
เอาหานี้สวัสดี พี่น้อง พี่น้องทุกท่านทั้งหลายพบหญิงชายทั้งมวลที่มวลกันวันนี้ประเพณีเฮานั้นชาวอีสานมีมาแต่เก่า แต่เก่า แต่เก่าเด้อลุงป่าเอ้ย เดือนสิบสองของสิบสี่นี่นะแม่นแต่เขาแต่เขาเฮานั้นรักษาวัฒนธรรมเฮานั่นน่าสืบต่อกันมาถ้ามีบุญมีงานมามวนกันวันนี้ มีหมอลำหมอลองฉลองกันมวนซืนมวนซืนมวนซืนเด้นอลุงเอ้ย ให้สนุกเด้อละแม่นยกขึ้น ยกขึ้นเริ่มรู้สึกใจ พี่น้องเอ๋ยบัดนี้ถึงยามเกาย้อนสิหวนขึ้นของดาวทั้งเอาอาพี่น้องซุ่มลูกหลาสิกาวหน้าอย่าสะดุ้งลูกหลาปีหน้าฟ้าไหมพวกลูกหลานมายามมาย้อนสิกลับมาฟอดหวยแผนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสุดท้ายนี้พวกชุมชนหมู่แปดขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเสียงปรบมือคณะลูกหลานไปกับใส่ลูก โอ้ย อาป้อนชายขาไปได้เด้อ ผู้ช่วยสุภารัตน์อุปเพและผู้ช่วยรำยวนคองบุญ พร้อมพี่น้องหมู่แปดทุกครอบครัว ให้การสนับสนุน เสื้อสีขาวกระโปรงสีชมพู อันนั้นแม่สาว